สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สาระการเมืองจากวลัยลักษณ์วันนี้เสนอคำว่า การบริหารเพื่อดึงศักยภาพอันชาญฉลาดของผู้คน นะครับท่านผู้ชมครับ การบริหารที่ผมกำลังพูดนี้ ภาษาอังกฤษเขาเรียก talent management หมายถึง เป็น พฤติกรรมของการบริหารการจัดการของผู้บริหาร ที่มองเห็นว่าคนในองค์กรทุกคนเนี่ยเป็นคนเก่ง คนในองค์กรทุกคนเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพและมีความสามารถ ความเก่งหรือศักยภาพทุกคนนี่มันแตกต่างกันครับ นายกซึ่งอยู่ฝ่ายนี้ นายขออยู่แผนกนั้น นายคออยู่แผนกโน้น ทุกคนเก่งครับ ผู้บริหารต้องเชื่อว่า ทุกคนที่อยู่ในองค์กรที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของตัวเองเนี่ยมีคนเป็นคนเก่งมีความสามารถ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเราจะดึงความสามารถ เราจะดึงศักยภาพ เราจะดึงความเก่งของแต่ละคนมาทำงานเพื่อสร้างผลผลิต เพื่อสร้างงานหรือสร้างบทบาทให้กับองค์กรได้อย่างไร อันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญมาก การบริหารเชิงท้าทายในการดึงศักยภาพของคนเนี่ย ผู้บริหารต้องดึง ต้องกระชาก ต้องมองเห็น ต้องมีดวงตา ต้องมีแว่นที่วินิจฉัยออกว่านายกเนี่ยเก่งอย่างไร นายขอถนัดอะไร นายคอถนัดอะไร นายงอถนัดอะไร ไอ้ความถนัดของเขาเหล่านั้นแหละ มันซ่อนอยู่ บางครั้งมันแฝงอยู่ มันมองไม่เห็นด้วยสายตากันง่ายๆหรอก สิ่งที่สำคัญที่ท้าทายทางการบริหารก็คือ ผู้บริหารจะต้องจำแนกและก็มีการวินิจฉัยความสามารถของคนเหล่านั้นที่มีความแตกต่างเนี่ยดึงมาใช้งาน ผลงานก็จะออกมาครับ สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือว่าผู้บริหารมักจะมองคนเชิงลบ การบริหารเชิงท้าทายที่จะดึงศักยภาพเหล่านี้มันเป็นการบริหารที่มองศักยภาพต่างๆแบบบวก เพราะ บวกทุกคนมันมีจุดบวก ทุกคนมันมีจุดดี ดึงจุดดี ดึงจุดบวก ดึงจุดแข็งของเขาเหล่านั้นมาสร้างกระบวนการทำงาน หรือมาสร้างงานให้เกิดขึ้น ผู้บริหารแบบนี้นะครับ ในปัจจุบันในท่ามกลางที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผู้บริหารจะต้องทำแบบนี้ เราจะเบียดขับสมาชิกออกไปไม่ให้ทำงานหรือไม่ให้ยุ่งไม่ได้ครับ เพราะเราจ้างเขา เขามีเงินเดือน เขามีต้นทุนสูง ให้เขามานั่งเฉยๆไม่ได้ เราจะต้องดึงศักยภาพเขาให้ทำงาน ป้อนงานเขาให้ตรงกับที่เขาถนัด แล้วงานมันจะเกิด ผลงานมันเกิด พูดภาษาทางบริหารธุรกิจก็คือ Product มันเกิด หรือผลผลิตมันเกิด พูดภาษาระบบราชการก็คืองานชิ้นงานเกิด ทำให้องค์กรมันเดินไปได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์ครับ